ก็โอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนถ่ายรูปนะครับวิธีถ่ายรูปให้หน้ามันชัดนะครับ แบบว่าชัดๆแบบเนี้ยที่แบบคิ้วชัด รอยสักชัด ไอจอนชัดประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะชัดเห็นไหมแล้วหน้ามันก็จะชัดแบบเป็นเค้าโครงหน้ามันจะเรียวอ่ะ ผมจะบอกเลยนะวิธีถ่ายให้หน้าแบบเนี้ยมันอยู่ที่ อี เอ็น บี เว้ยแบบล้วนๆเลยอ่ะ อี เอ็น บี ล้วนๆเลยอ่ะ ที่หน้ามันชัดนะ เท่าที่ผมดูมามันอยู่ที่ อี เอ็น บี เนาะ ก็ผมจะถ่ายให้ดูสักรูปหนึ่งนะ ไอแมปพวก Dior มันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงอันเนี้ยสเตเดียมอ่ะเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย แบบนี้ในตัวเกมไม่มีนะต้องซื้อเพิ่ม ผมจะถ่ายให้ดูสักรูปนะ นี่นะครับสีรถที่ผมใช้มันจะเป็นสีนี้นะสีเนี้ยผมใช้บ่อยสุดละ มันผมว่ามันเท่สุดละสีเนี้ย เราก็เสกตัวเลย ไอ้พวกเนี้ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะไอ้พวกที่แบบ พวกคำสั่งอะไรเงี้ยผมจะมาสอนเฉพาะ อันนี้แล้วกัน วิธีจัดมุมกล้องวิธีแบบ ถ่ายหน้าชัด วิธีจัดไฟอะไรประมาณเนี้ย ผมขอเลือกท่าแบบ นี่นะผมจะเอาเป็นท่านี้นะ แล้วก็ขยับตัวเลย ประมาณนี้แล้วก็ติ๊กตัวแข็ง ผมแนะนำนะเวลาถ่ายรูปอะพยายามอย่าถ่ายตรงหน้าแบบเนี้ย มันจะไม่สวยให้เราถ่ายเฉียงๆมาประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย แล้วผมปรับสีตาแบบ นี่ประมาณนี้ แล้วก็จัดวิธีจัดไฟนะไฟที่ผมใช้จะเป็น Top Wall Light ศูนย์ สอง เอ นะครับตัวนี้เลย ให้เราตั้งสามมุมแบบนี้นะ แบบนี้ แล้วก็คลิกขวาที่ไฟทีนึงนะ ปึ๊บแล้วก็แมนนวลปรับเป็นหนึ่งหมื่นนะเอ้ยหนึ่งจุดศูนย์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 อะยกขึ้นทีนึงเลื่อนไปทางขวา ทีนึงอย่างเงี้ย เลื่อนไปทางขวาทีนึงอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย นี่แล้วก็ปรับ weather เป็น foggy ปรับ time เป็นสองทุ่มแล้วกัน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูนะ เห็นปะ หน้ามันจะแบบโคตรเรียวอ่ะดูดิ หน้ามันจะชัดอ่ะ อืม ผมจะประมาณนี้แล้วกัน ปรับมุมมองครับ แล้วก็ เอฟ หนึ่ง เลย นี่นะจัดไฟประมาณนี้นะ จัดไฟประมาณนี้สามตัว มันมันไม่มันไม่ยากเลยเว้ย เนี่ยประมาณนี้แหละ มันไม่ยากเลย มอดภาพที่ผมใช้ก็มีรีเมคเดือนสอง คิว วี เดือนสิบสอง แค่นี้นะ อย่างอื่นไม่ได้ลงเลย ลงแค่นี้เลย นี่ แล้วก็ นี่ประมาณนี้นะ ถ้ามันมืดไปมันไปแต่งในไอ้ Lightroom ได้นะ ผมจะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหม หน้ามันจะเรียวอ่ะ เนี่ย หน้ามันจะแบบเขาโครงหน้ามันอ่ะ มันจะแหลมแบบ มันจะเหลี่ยมแบบเนี่ย เห็นปะ มันจะคมอ่ะ เอาง่ายๆเลย มันอยู่ที่ อี เอ็น บี นะ อี เอ็น บี ผมก็มีขายนะ ถ้าอยากเหมือนผมเลยนะ อี เอ็น บี ผมมีขายอยู่นะ เนี่ย หนึ่งร้อยบาทอ่ะ เนี่ย รถมันจะเงาด้วย เห็นปะ ตึกเงาด้วย เนี่ย เหลี่ยมหน้ามันอะ ReShade ที่ผมใช้ในคลิปก็เป็น เป็นจะเป็นตัวนี้นะ ReShade สูตร วี สอง ตัวเนี้ย ตัวที่ผมใช้ล่าสุดเลย เป็นตัวเนี้ย ใช้แบบใช้ประจำเลย ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย ก็ถ้ามาเรียนกับผมนะ ผม มันจะได้ยศทุกอย่างเลยนะ ที่ผมขายในดีดอะ ถ้ามาเรียนนะ แล้วก็รับลงมอดด้วยนะ แป๊บนึงนะผมเปิดให้ดู อันนี้ก็ผลงานนักเรียนที่มาเรียนนะ น่าเห็นปะ อี เอ็น บี ผมลงให้เนี่ย หน้าเรียวหน้าชัดทุกคนเลย เห็นปะ คนมาเรียนเยอะจัดอะ แล้วก็รับลงมอดถ่ายรูปนะ รายละเอียดก็ตามนี้เลย กด stop แล้วอ่านเอา แล้วก็เปิดรับสอนถ่ายรูปก็ประมาณนี้แหละ รับสอนถ่ายรูปกับลงของอะ ไอเรียน เรียนถ้ามาเรียนใช่ปะ จะได้ยศทุกอย่างที่ที่ผมขายในดิสอะ ส่วนรับลงมอดถ่ายรูปผมก็จะให้ทุกอย่างที่ผมมีอะ แบบ ก็คือแบบเหมือนไฟล์ที่แบบของทุกอย่างที่ผมใช้ถ่ายรูปผมจะให้ไปหมดเลยอะ แบบครบเลยอะ ถ่ายออกมาหน้ามันผมเนี่ยรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่นะเดี๋ยวผมจะขอแคปขอแคปรูปที่ผมถ่ายไว้แล้วยังไม่ได้แคป เนี่ยเราสังเกตหน้าดิเห็นปะหน้ามันจะเรียวอะ นั่นแหละ อ่ะดูความแตกต่างนะ อันนี้ยังไม่เปิด อี เอ็น บี นะ เนี่ยพอเปิดเห็นปะ อี เอ็น บี มันโคตรโคตรต่างเลยเว้ย ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ไม่ช่วยอะไรเลยอะ แต่พอผมแบบลองถ่ายไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วมันแบบ มันช่วยเยอะจัดเลยอะ เนี่ยเห็นปะรถมันเงาขึ้นนะเห็นไหมเห็นตึกอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ สวยจัดรูปนี้ ผมขอถ่ายรูปตรงนี้ด้วยแป๊บนึง เนี่ยเห็นปะเราสังเกตหน้าดิหน้าผู้หญิงหรือหน้าผู้ชายมันก็เรียวเหมือนกัน ก็นี่นะเนี่ยเรียนถ่ายรูปราคาหกร้อยบาท ผมว่าคุ้มนะหกร้อยบาทแล้วได้ขนาดเนี้ย แล้วแบบสอนด้วยอะแล้วได้ของขนาดเนี้ย แล้วก็รับลงมอดก็สี่ร้อยบาทนะ ก็ประมาณนี้ ผมแต่ง Lightroom Classic ให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมแต่งรูปนี้ให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะพอใช้ preset ปุ๊บมันแบบมันโคตรสวยอ่ะมันโคตรลงตัว เนี่ยประมาณนี้ดูดิ สวยจัด Shadow เนี้ยเอาไว้ ทำให้สุดมันดูเงาขึ้นนะ แบบสว่างขึ้นถ้ารูปไหนมันดูมืดไปอ่ะ มืดไปมันไม่สวยนะผมบอกเลยแบบถ้ามืดดำไปเลยอ่ะมันจะไม่สวย ก็ถ้ามาซื้อ ReShade ใช่ปะ ผมแถมอันนี้ไปด้วยนะ preset อ่ะ มันจะคู่กันไปอ่ะพอเข้าใจปะพอ get ไหม นั่นแหละ เนี่ยเราสังเกตดูดิ อี เอ็น บี มันโคตรเงาอ่ะแล้วก็หน้ามันจะเรียวเห็นไหม ผมทำเองนะ อี เอ็น บี เนี่ยผมนั่งทำเองนานแล้ว ไม่นานหรอกเดือนที่แล้วมั้ง ตั้งแต่ผมลงคลิปไปคนมาซื้อเยอะจัดเลย อี เอ็น บี อ่ะ Export Export เลย <coughs> เนี่ยเราเห็นรูปนี้ปะรูปนี้มันมืดใช่ปะ เราปรับ Shadow ขึ้น เนี่ยเห็นปะ นี่แล้วก็ปรับ Shadow ขึ้น ประมาณนี้ กด Export เลย นี่ประมาณนี้ เมื่อกี้ผมไปดูอีกจอหนึ่งมานะจอผมมันสีคนละสีอ่ะนั่นแหละจอหนึ่งมันเพี้ยนจอหนึ่งมันปกติอ่ะ แม่งซื้อจอมาผิดลืมดูเลย นี่รูปมันก็จะได้ประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วดูหน้าโคตรชัด อันนี้ผมแคปอะไรวะ สิบสองเค นะหน้ามันเลยชัดแบบเนี้ย ประมาณนี้ ก็นั่นแหละ ก็ถ้าใครสนใจ ReShade ผมมีขายอยู่นะ ReShade ที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้นะ ReShade สูตร วี สอง ส่วน อี เอ็น บี ก็ร้อยบาท ReShade ร้อยห้าสิบ เอ็ม พี Code ก็มีขายนะ ไม่มีไฟล์ฟังนั่นแหละจากเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆอ่ะ ผมลงคลิป เอ็ม พี Code อยู่อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ถ้าจะมาซื้อของในร้านก็ฝากมา verify กันก่อนนะ แล้วค่อยมาซื้ออ่ะ นั่นแหละ สุดโพสก็มีขายนะ เราลองมาดูในร้านผมได้อะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ดิสไว้